สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องการชาร์จแบตนะครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับเยอะแยะไปหมดเลย เราจะชาร์จมันยังไงนะ ง่ายๆเลยครับขั้นแรกก็ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับพวกไฟส่องสว่าง หรือว่า power bank พวก power bank เนี่ยนะ เอามาชาร์จมัน เอามาเป็นตัวชาร์จให้แบตพวกนี้ครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เป็นไฟส่องสว่างธรรมดานะครับเราก็ถอดแบตอันเก่ามันออกก่อนนะแล้วก็ต่อสายไฟจากขั้วบวกขั้วลบของแบตของจุดที่จะไปเข้าแบตนะออกมาครับ อันนี้ต่อไว้แบบมีตัววัดโวลต์ด้วยนะใช้ตัวนี้ชาร์จก็ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เราได้ต่อสายชุดสายออกมาแล้วนะเป็นอย่างนี้อันนี้ใช้แม่เหล็ก ใช้แม่เหล็กนะขั้วบวกขั้วลบต่อให้ถูกนะครับนี่แบตที่จะชาร์จก็ขั้วลบขั้วบวกนี่แล้วก็เอามาเสียบชุดนี้ครับนี่ตัวบอกโวลต์มันทำไมไม่ยอมตั้งและเราก็เอาไปชาร์จปกติครับลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ก็ได้นะเอามาชาร์จปกติอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนแรงจ่ายไฟแรงจ่ายไฟคือตัวนี้เลยครับระบบโซลาร์เซลล์นะครับส่งผ่านมายังอินเวอร์เตอร์ เปิดละ อินเวอร์เตอร์ก็ แปลงไฟออกมาเป็น 220 โวลต์ จากระบบ โซลาร์เซลล์ 12 โวลต์ ผ่านอินเวอร์เตอร์ออกมาเป็น 220 โวลต์เหมือนไฟบ้านครับ ออกมานี่แล้วครับ อันนี้ก็คือ อะแดปเตอร์ชาร์จ โทรศัพท์ชาร์จอะไรทั่วไปพวกนี้ครับ อันนี้เป็นชาร์จ iPhone นะ iPad เสียบเข้าไปครับ เป็นไฟบ้าน ก็คือเหมือนไฟบ้านเลย แล้วเราก็เอาชุดนี้มาเสียบชาร์จครับ นี่ไฟออก นี่ครับ ชาร์จมันเข้าไป อันนี้ง่ายๆเลยครับใครที่ไม่มีเครื่องชาร์จ ก็ทำแบบนี้ครับ ต่อไฟจาก สายสองเส้นนะฮะขั้วบวกขั้วลบของแบตในนี้ ออกมาครับ แล้วก็มาเข้านี้เอามาเข้าที่แบตที่จะชาร์จ นี่แค่นี้ก็ได้ชาร์จแล้วครับ หรืออีกวิธีง่ายๆเลย ก็ ใช้ นี่แบบนี้ครับ ใช้ BMS ชาร์จ BMS ตัวเล็กๆเนี่ยเป็น BMS 1S ถ้าก้อนเดียวก็ใช้ 1S ครับ อันนี้1ก้อนเหมือนกัน 1S BMS เป็นแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆนี่ อันนี้ก็ได้มาจาก แบบนี้ครับเป็นแบตเตอรี่เก่าๆที่มันใช้ไม่ได้ ตรงหัวของมันนี่จะมี BMS นะครับ เราก็แกะออกมาเลย นี่ครับ หัวของมันนี่จะมี BMS อยู่ทุกก้อนนะครับแบตเตอรี่พวกนี้ จะมี BMS เป็นแบบนี้อันนี้ก็แกะออกมาแล้ว ง่ายๆเลย ชาร์จผ่าน BMS นะครับ ต่อขั้วบวกขั้วลบ ของแบต เนี่ยครับตามนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยมีอยู่แค่นี้ ก็ที่ชาร์จก็คือ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับ ถอดตัวชุดแรกออกก่อน เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนี่ ผ่าน BMS ตัวเดียวเป็น BMS 1S เขาเรียก BMS 1S ตัวเล็กๆนะ ก็เสียบไปที่นี่เหมือนเดิม เสียบไปที่เต้าเสียบนี่ นี่ก็จะมีไฟขึ้นอันนี้มีไฟขึ้นด้วยนะ แค่นี้ครับ ชาร์จได้แล้ว เต็มมันก็ตัด นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยชาร์จนานแค่ไหนอะไรอย่างนี้ เต็มมันก็ตัดอยู่แล้วครับหน้าที่ของ BMS เต็มตัดต่ำตัดช็อตตัด นี่ BMS ตัวเล็กๆแค่นี้แหละ หน้าที่เขาเยอะนะ สำคัญด้วย ส่วนก้อนไหนที่มันเราไม่มี BMS เราก็ชาร์จแบบนี้แบบชุดนี้ พอชุดนี้มันก็เหมือนข้างในตัวนี้มันมีแผงวงจรอยู่นะ มันก็เหมือนเป็น BMS ในตัวของมัน ก็ ส่งผ่านมาชาร์จ ได้เหมือนเดิม นะ หรืออีกวิธีนึงก็ชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์ นี่แบบนี้ อันนี้เป็นชุดไฟโซลาร์เซลล์นะ เปิดออกมานี่ครับ ต่อแบบนี้เลยก็ผ่าน BMS เหมือนกัน หรือไม่ต้องผ่าน BMS แบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย BMS ตัวเล็กๆนี้ พอเขามีแผงวงจรอยู่ ข้างใน นี่ มันก็เปรียบเหมือน BMS ตัวหนึ่ง ตัดเหมือนกันเต็มตัด แบตเตอรี่พวกนี้ก็ได้มาจาก อันเดียวกันนะครับเอามาใส่ ใช้งานได้จริงครับ แค่เราเอาไปตากแดด เอาไปตากแดดครับ อย่างเงี้ยมันก็ชาร์จแล้วครับ อันนี้ชาร์จผ่าน ชุดโซลาร์เซลล์ชุดเล็กๆ นี่ครับอันนี้เป็น power bank 10,000 พอก้อนหนึ่งมัน 2,000 มิลลิแอม 5 ก้อน ก็ 10,000 มิลลิแอม ก็ต่อแบบนี้ก็ได้ครับเอาแบตเตอรี่มาใส่เข้า พอเราจะอาศัยแผงวงจรชาร์จของเขามาต่อบวกลบเข้า ก็เอาไปชาร์จ เหมือนเราชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปครับ เหมือนเราชาร์จโทรศัพท์ เครื่องใช้ ทั่วไปเลยนี่ ชาร์จก็ นี่ครับ ก็เสียบชาร์จ นี่ แค่นี้ก็ชาร์จแล้ว โดยอาศัยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ พวก power bank ไฟส่องสว่าง แล้วก็ ลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมด อย่างนี้ หรืออย่างพวกชุดพวกนี้ ชุดไฟส่องสว่าง นะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับคือแบตที่เราได้มาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับ ส่วนพวกนี้เป็นแบตแพ็ค แบตเตอรี่แพ็ค ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมาแล้วนะ สวยๆอย่างนี้เลย แต่สวยๆนี่นะข้างในมันไม่ดี
เออ เออ ขึ้นเบอร์ ไม่ได้กิน แล้วล่ะ
นี่ ไม่ขึ้น ไฟไม่มีเลยครับ สวยๆอยู่เลยนะแสดงว่าข้างในเกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราก็ต้องแกะดูอันนี้แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ที่เคยแกะ เป็นแบบนี้ นี่เลยครับ ข้างในก็จะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ที่ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่านะ หรือเรียกว่าแบต ลิโพครับลิโพ นะ อยู่ข้างในนี้ แกะให้ดูเลยนะครับ หัวน็อตมัน ไม่ค่อยดีละ แกะยากนิดนึง นี่เลยครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อนครับ สว่างมากอ่ะปิด นี่ แบตเตอรี่ของเรา 9 ก้อนเลยนะครับ แบตลิเธียมโพลิเมอร์ นะหรือว่าลิโพนี่แหละ ขนานกันหมดเลยครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบใช้งานได้จริงนะครับ ครับจะเห็นว่า ทุกก้อนของแบตเตอรี่เนี่ยนะจะมี BMS กำกับอยู่ทุกก้อนนะ เนี่ย การใช้งานการชาร์จต้องผ่าน BMS นะ ทุกก้อนก็จะมี BMS ทุกก้อนเลย นะ นี่ ไม่รู้ว่าใช้งานได้นานเท่าไหร่นะ9ก้อน ก้อนละ 1,100 มิลลิแอม9ก้อนก็ 9,900 มิลลิแอม ระยะเวลาใช้งานนี้จะนานแค่ไหนเดี๋ยววันหลังจะ ทำการทดสอบดู นะ ตอนนี้เอาออกมาให้ดูเฉยๆว่า ถ้าเราเอามาใช้งานจริง นะ อันนี้ก็ชาร์จผ่านตัวนี้เลย เป็นบอร์ด power bank เก่า บอร์ด power bank เก่านี่ มีตัวชาร์จตัวใช้ งาน ชุดนี้ก็ชาร์จผ่านตัวนี้ นะ ก็อย่างที่บอกครับพวกนี้ก็ต้องใช้ BMS 1S ในการชาร์จ เต็มมันก็จะตัด โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ นี่ก็เหมือนกันครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ